สวัสดีครับกับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะ เราไปเอาน้ำมันมาครับ บ้านกรวดนะ โอ้ สบายเลย คันละหนึ่งพันผมว่าพอนะระยะนี้ เพราะว่าผมวิ่งดูแล้วครับ หนึ่งพันถือว่าพอเลยแหละหนึ่งพัน เติมน้ำมันเป็นไหม เติมน้ำมันเป็นไหม เติมแกลลอนนะ <coughs> จอดที่เดิม ยังไม่เหยียบคันเร่งเหรอ เหยียบคันเร่งเลย เหยียบไปเลยเหยียบแบบเหยียบพุ่งมาเลยอ่ะ เออ เหยียบอย่างนี้เลยเออเออ เติมยาให้หกนะ อย่าให้หกนะ ยืนข้างๆดิยืนข้างๆยืนข้างๆเฮ้ยแบบนี้หกเอง เอายก ยืนข้างๆเวลาเติมอ่ะ แต่ยืนตรงกลางนี่เปื้อนเลยนะเอาขารับทำไม หมดยัง อ๋อ แกลลอนหนึ่ง เนี่ยยืนข้างๆเนี่ยแล้วก็ยกเลย ไม่ต้องยืนตรงกลาง เอออย่างนั้นแหละ ยกเลยยกทีเดียวเลย เออ นิดเดียวเอง หนึ่งพัน ไม่ถึงครึ่ง นี่เติมเติมคันนี้ด้วยเด้อ เติมคันนี้ด้วย ยกดำเลย เติมยัง ยกดำเลย
ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ไม่ต้องเช็ดเดี๋ยวมันเงาเกิน
ยิงนะ
เดี๋ยวเงาเกินผมไม่ต้องเช็ดหรอก คันนี้สอง เอ้าเติมแล้วอ๋อหนูน้ำมันอยู่นู่นหนูไม่ต้องเอาไป น้ำมันอยู่นู่น ยกเลย ลมยังไม่เต็ม รอลมก่อน เติมเป็นเปล่า อย่าให้หกนะ เออ เอาเลย ปุ๊บโอ้
โอ้ยล้างรถให้พี่นะ
ตะเลิดตะเลิดเออ เวลาเติมดูด้วยมันจะตะเลิดแบบนี้แหละ ลิตรหนึ่งเฮ้ยไม่ถึงแล้วครึ่งลิตร หมดแล้วนะโอ้ หมดไวแต่ว่า
ไม่ไม่หมดไป ต้องให้ช่างตั้งใหม่ไอ้ เติมมันใหม่ ถ้ามันไม่ถึงแปดปอนด์แปดปอนด์หรือว่าเก้าปอนด์เนี่ย ก็ ใส่เกียร์ต่ำได้
พอแล้ว นี่ดู เห็นไหมจับสองมือเลย
ใส่เสื้อเราสองเลยบอก สองเลยบอก
ผมเติมทางเดียวก็วิ่งได้ <laughs>
รถแรงรถแรง
ห้าร้อยนิดเดียวเองเนาะ
เออ
โอ้ ไม่ไม่ขึ้นเลยมั้งนี่ ดูไม่ได้อะ มันแบบโอ้น้อยมากเลย
มานี้
นี่บอก ครึ่งวันก็เท่านี้บอกครึ่งวัน
วันนี้
ไหน เท่าไหนดูเฮ้ย อู้เยอะอู้
รับ
ตะเลิดนู่
รับรอไป
น้ำมันเก่าด้วย
เออมันเก่าขนาดนี้ มันใหม่ครึ่งวัน
อืม
นี้
ระบบแทงเหรอ
รถแพง
เอาไปเก็บนี่ ล้างมือเลย เที่ยวแรกไปแล้วครับ โอ้ผมมาไม่ถึงครึ่งวันหรอกพี่ดินอะ ไม่ถึงครึ่งวันหรอก ต้องเอามาทำมันนี่ไม่ใช่บ่
ไม่รู้แกจะไป
ไว้ยังใหญ่เนาะคู่อ่ะ เริ่มงานได้ครับ ปั่นเครื่องไว้สักพักก่อนนะ เอ็งดันดันผ้าม่านดีๆดิ ผ้าม่านฝั่งนู้นอ่ะเออจัดให้มันดีๆดิ เช็ดตรงนู้นด้วยนู่นอ่ะตรงเข็มขัดอ่ะอ่ะ เห็นไหม มันมันฝุ่นอ่ะเออเครื่องเสียงด้วย นู่นอ่ะตรงไอ้สายเข็มขัดอ่ะที่ที่เป็นรูสายเข็มขัดอ่ะข้างในอ่ะ มันฝุ่น ไปตรงนี้ โอ้ลงชั้นล่างเลย <laughs> ไหวเปล่า <laughs> อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้า